สวัสดีครับพบกับครูบอยอีกครั้งใน 3 นาทีมีคำตอบซีรีส์1เรื่อง 31 เคล็ดลับจากศูนย์เป็นแสนไลค์วันนี้เป็นเคล็ดที่ 21 ละนะครับวันเคล็ดวันก่อนเราคุยเรื่องวิดีโอไปแล้วนะวิดีโอนั้นมันเป็นแบบแห้งแบบแห้งก็คือไม่สด ทีนี้ เดี๋ยวนี้ Facebook มีให้เราถ่ายทอดสดหรือที่เรียกว่าไลฟ์นะครับ ซึ่ง ที่คิดว่าทุกคนคงได้คุ้นเคยกันบ้างแล้วนะบางคนถ้าเกิดยังไม่เคยไลฟ์แนะนำให้ไปไลฟ์นะครับ ทีนี้ครูบอยแนะนำนะทุกอาทิตย์เนี่ยนะคุณควรจะมีวิดีโอที่เป็นไลฟ์สักหนึ่งครั้งนะไลฟ์ครั้งหนึ่งเนี่ยหรือถ่ายทอดสดครั้งหนึ่งเนี่ยคุณอาจจะ อย่างน้อยๆเนี่ยควรจะเกินครึ่งชั่วโมงนะทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เหตุผลเพราะว่า ถ้าคุณเพิ่งเป็นเพจใหม่ๆนะเพจใหม่ๆแล้ว ต้องการไลฟ์เนี่ย พอเริ่มไลฟ์ใช่ไหมฮะ คนจะยังไม่เข้ามาดูถูกไหมคุณลองนึกภาพสิ ถ้าคุณเคยดูไลฟ์ใช่ไหม ที่มีเพจไลฟ์น้อยๆคนจะเริ่มทยอยเข้ามาคนสองคนคนสองคนจนนาทีที่5นะ นาทีที่5หรือนาทีที่10เนี่ยคนถึงจะเริ่มเข้ามาเยอะขึ้นนะแล้วคุณค่อยเริ่มไลฟ์นะเพราะฉะนั้น ถ้า คุณจะไลฟ์เนี่ยขณะที่เพจคุณยังมีคนน้อยอยู่เนี่ยนะคุณอาจจะต้องอย่างแรกเลยนะคุณต้องรอนะคุณต้องรอว่า คนจะเข้ามามากน้อยแค่ไหนคุณก็กะเอาอะสมมติว่า คุณมีแฟนเพจ100คนเข้ามาสัก 1-2 คนก็ 2-3% อะนะคุณค่อยเริ่มไลฟ์ก็ได้นะ แล้วเวลาไลฟ์เนี่ยอันนี้ตะเกียนที่1นะรอคนอันที่2คือ แนะนำพูดแนะนำอ่ะใครที่เข้ามาแล้ว ช่วยแชร์ ให้เพื่อนเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องน่าสนใจนะเรื่องอะไรที่จะไลฟ์ได้บ้างคุณก็ลองไปคิดดูนะผมให้แนวทางไปในโพสต์ก่อนๆซึ่งคุณ adapt ใช้ได้นะพวกพาดหัวพวกอะไรพวกนี้นะคุณก็ adapt ใช้ได้นะครับ คุณ ก็แนะนำเขาบอกเขา บอกว่า เข้ามาแล้วได้ยินไหมคือเป็นการ test นะระหว่างที่รอ test ใครไม่มายังไม่มาไปชวนเพื่อนที่รู้จักมาฟังก็ได้นะครับอะไรเงี้ย ฟังก็ได้นะคะแล้วแต่นะอันที่2ก็คือเชิญชวนเขานะพอผ่านไปสัก 5-6 นาทีปุ๊บคุณค่อยเริ่มนะคุณค่อยเริ่มนะแล้วระหว่างที่ไลฟ์เนี่ยแนะนำให้ดูคอมเมนต์แล้วก็ตอบคอมเมนต์ทันทีนะคุณอาจจะดูคอมเมนต์ไปเรื่อยๆปุ๊บพอหยุดสักพักหนึ่งแล้วคุณก็ตอบคอมเมนต์เขานะสมมติว่าครูบอยสอนเรื่อง Facebook Marketing อยู่นะแล้วเห็นหลายคนเริ่มมี10 5-6 คนเริ่มมีคำถามนะครูบอยก็จะหยุด พักหนึ่งเบรกนิดนึงแล้วก็ตอบคำถามเขาแล้วก็ค่อยเข้าสู่ เรื่องไลฟ์ของเราต่อนะครับ อันนี้คือวิธีการไลฟ์อันสุดท้ายที่ครูบอยจะให้นะเคล็ดไว้ก็คือในการไลฟ์เนี่ยคุณจะต้องบอกคนอื่นว่าบอกลูกเพจก่อนนะล่วงหน้าสัก 1 อาทิตย์นะหรือถ้ากระชั้นชิดจริงๆก็ไม่เกิน 2-3 วันนะก็คือทำโพสต์ขึ้นมาว่าฉันจะไลฟ์เรื่องนั้นเรื่องนี้นะเพื่อให้เขารู้ว่าไลฟ์เวลาไหนเวลาไหน เวลาที่ดีที่สุดคือเวลาตอนคืน เพราะคน relax และอยากดูเหมือนดูทีวีที่บ้านนะฮะนะครับสำหรับเรื่องไลฟ์นะฮะไปทำทุกอาทิตย์นะอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้งนะครับ ก็เคล็ด เรื่องไลฟ์ก็มีเรื่องไลฟ์ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับโอเคครับไว้พบกันเคล็ดใหม่นะครับสวัสดีครับ